พระพุทธมหาจักรพรรดิวัดนางนองวรวิหาร เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร พระพุทธมหาจักรพรรดิเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิปางมารวิชัย วัสดุสำริดลงรักปิดทองขนาดหน้าตัก 1 เมตร 25 เซนติเมตร เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ของรัชกาลที่ 3 วัดนางนองเป็นพระอารามเก่าแก่สมัยอยุธยา สร้างสมัยเดียวกับวัดหนังราชวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งวัดเมื่อพ.ศ. 2375 โดยที่ว่าเป็นท้องที่นิวาสถานของผู้ใหญ่ซึ่งเป็นพระราชนิกุล คือท่านเพ็ง พระชนนีในสมเด็จพระศรีสุราลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีผูกพัทธสีมาทางชลมารคเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2384 ส่วนพระประธานในพระอุโบสถมีลักษณะพิเศษ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้หล่ออย่างลักษณะพุทธมหาจักรพรรดิ พระพักตร์เป็นพุทธศิลปะสมัยสุโขทัย ทรงเครื่องพระมหากษัตริย์ ซึ่งเครื่องทรงทุกชิ้นสวมทับไว้สามารถถอดแยกออกจากพระองค์พระได้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นงานประติมากรรมชั้นเยี่ยมในรัชสมัยนั้น มีความงดงามวิจิตรอลังการ ปลุกศรัทธาแก่ผู้ที่เข้ามาสักการะให้นับถือเลื่อมใสอย่างอิ่มเอิบใจ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่ Anya Prommayan ที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ